And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปรวมลูกยิงเหนือๆสวยๆนะครับแต่ว่า EP นี้เนี่ยมาดูจังหวะฮาๆกันหน่อยฮะสลับบรรยากาศหน่อยนะครับ EP ที่ 8 นะครับเรามัดรวมกันในคลิปนี้ครับจังหวะฮาๆฮาจริงหรือเปล่าไปดูกัน จังหวะแรกนะครับเสื้อแดงลายขาวนี่คือฝั่งเดียวกับประตูเสื้อดำนี่นะฮะพวกเดียวกันนะครับ <laughs> จะส่งคืนประตูแต่ประตูไม่เข้าใจการเตะอัดโอเดการ์ดงงสีเสื้อเป็นเครดิตของมาตินโอเดการ์ดทำเข้าประตูไปนะครับ ดูมุมนี้คล้ายๆเกือบจะลอดขาแต่ไม่รอดนะจังหวะต่อมาประตูเสื้อแดงเสียดายบอลเหลือเกินครับจะออกหลังไปควักกลับเข้ามาควักจนได้เรื่องครับนี่เขาเรียกว่ากำขี้ดีกว่ากำตดใช่ปะ <laughs> เสียดายจนได้เรื่องเลยครับ <laughs> โดนล่อเป้าเสร็จเลยครับบางทีก็อย่าไปเสียดายจังหวะต่อมาช็อตแบบนี้ก็มีด้วยเลยครับเลวันดอฟสกี้ครับจังหวะเคลียร์ของเลวานนะครับแต่ว่าเตะยาวๆคืนหาเข้าประตูตัวเองไปเฉยเลยแม่นซะเหลือเกินใจบุญจริงครับลูกนี้ทำให้ผมได้50ทองอันล้ำค่าครับแคปชั่นของเจ้าของคลิป คลิปนี้พระเอกของเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้รักษาประตูแหละครับเพราะว่าเป็นช็อตการทำประตูได้แล้วเป็นจังหวะฮาๆนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตที่ประตูออกมาแล้วเตะลมเตะวืดครับเสร็จฮาแลนด์เลยฮะฮาแลนด์แตะหลบนิดนึงนะครับแล้วประตูออกมาครับเตะลมไปว้าวครับ <laughs> ภาษาชาวบ้านลูกต่อมาเมสซี่เปิดระยะไกลด้วยเท้าซ้ายบอลโค้งๆหล่นลงพื้น2ทีครับฟานไดสะดุดยอดหญ้าหัวขมำแล้วเสร็จลูมินิเก้ยิงซ้ำเข้าไปลอดขาประตูเอาไป2ลูกครับแคปชั่นลอดนัก <laughs> ฟานได โอ้ยไม่มีอะไรขวางเลยครับผมลูกก็มาเหมือนไม่มีอะไรครับกองหลังเตะคืนประตูอีกแล้วครับบอลมันแฟบหรือยังไงก็ไม่รู้ฮะลูกบอลมันปิ้นปิ้นยังไงครับใครไม่เติมลมบอลหรือเปล่าเนี่ยบอลรั่วมั้ง <laughs> แป๊กแป๊กวืดวืดครับเสร็จเพชรโควิชเลยโอ้โหบอลดูครับปักเหมือนบอลมันรั่วนะครับ <laughs> แคปชั่นไม่มีเอาแคปหมูได้หรือเปล่ากองหลังเสื้อฟ้าบอกว่าโอ้โหกองหน้ายิงไม่เข้าเตะอัดให้ซะเลยหมั่นไส้ <laughs> เสื้อฟ้านี่ไม่ใช่ตัวรุกไม่ใช่กองหน้านะครับแต่เป็นกองหลังของฝั่งประตูนี่แหละครับเหมือนจะเคลียร์นะแต่วิถีบอลเข้าประตูไปนะครับช็อตต่อมาเควินเดอร์บอยครับเป็นผู้ทำประตูได้จากแบบนี้ครับจุกแต่เจ็บแต่คุ้มฮะ ลูกล้ำหน้าแต่เป็นประตูฮะแคปชั่นเขาบอกมาว่าอย่างนั้นนะครับลูกต่อมาเมสซี่เห็นกองหลังเสื้อแดงยืนนิ่งเพราะปวดฉี่เมสซี่เห็นดังนั้นเตะอัดเสาซะเลยพี่มันไส้ <laughs> ผมมันกระจอกขนาดจอยังยิงข้ามคานชนเสาลูกต่อมาบุกทางฝั่งขวาเปิดบอลขึ้นฟ้าโรนัลดินโญ่กระโดดตีลังกาแต่บอลเต็มหน้ากองหลังกระดอนเข้าประตูไปเฉยเลยเป็น own goal ของกองหลังนะครับโรนัลดินโญ่ตีลังกาทิพครับ ปาบโหอันนี้เจ็บด้วยซวยด้วยครับ <laughs> ช็อตต่อมาเป็น own goal ของอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับลูกยิงใบไม้ร่วงแต่ว่าคนดวงสวยคืออาร์โนกับประตูอย่างโตเลยแต่บอลโอ้โห คนอะไรจะสวยขนาดนี้ครับตูมเป็น own goal ด้วยเจ็บด้วยนะโดนหัวไหล่กระชอกเป็นสนุกเลย ได้ประตูแต่น่าจะเข้าโรงพยาบาลครับมันคุ้มค่าหรือเปล่าลูกนี้เตะอัดเข้าประตูไปโอ้โห แต่ว่าโดนสไลด์แล้วจุกสิครับไปโดนเสาประตูด้วยแขนหักหรือเปล่าเชโก้โอ้โหลูกต่อมาความชัวร์อยู่ที่ไหนความมั่วอยู่ที่นั่นครับประตูวิ่งออกมากองหลังส่งคืนมาทำบ้าอะไรกำลังวิ่งขึ้นหน้าไปทำประตู ดูช้าๆชัดๆครับวิ่งแซงมานี่เป็นกองหลังนะครับส่งคืนประตูเอาชัวร์ครับวิ่งสวนมาแล้วบอลวืดโอ้โหทะลุขาเข้าไปได้ไงไม่รู้งงในงงจังหวะต่อมาแคปชั่นเขาว่าจักรยานอากาศผิดด้านมันเป็นยังไงเปิดเข้ามาอ๋อ มันคือ scorpion kick ครับ เอามาแบบนี้ก็ต้องเอาให้ดูนะครับว่าจักรยานอากาศผิดด้านนะครับจริงๆแล้วมันคือ scorpion kick เนอะเมื่อคนยิงและคนเปิดเป็นคนเดียวกันโคดี้กักโปเปิดมาจากฝั่งซ้ายประตูกะระยะจะปัดบอลข้ามคานเอาชัวร์ครับแต่ว่าหลังคามันรั่วหลังคาสูงเกินไปบอลย้อยเข้าประตูเฉยเลยลูกนี้ต้องบอกว่าเปิดไม่แม่นเปิดไม่ดีเปิดลึกเกินไปแต่กลายเป็นดีครับกลายเป็นเครดิตของคนเปิดไปซะงั้นเห็นแคปชั่นแล้วต้องรีบดูเลยครับลูกนี้เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อคุณวิ่งหนีผีในฝันครับแม่จ๋าช่วยหนูด้วยใครกินกล้วยอยู่ใต้หลังคาโอ้โหผมวิ่งมาตะข่ายขวางหน้าบอลเข้าประตูไปเฉยเลยครับหลอนเลยประตูหลอนครับใครเอาตะข่ายมาขึงตรงนี้เอาออกไปทีโอ้ยคลิปนี้ต้องขออนุญาตเห็นใจและสงสารประตูทั้งหลายครับนี่ก็เป็นอีกช็อตหนึ่งที่ตะคุบกบตะคุบลมครับหาบอลไม่เจอโอ้โหกะระยะผิดพลาดรูปทรงแบบนี้น่าจะเป็นหลวงพี่เดแหละครับ ขอบคุณคลิปจากคุณทิติพันธ์นะครับเอาอีกแล้วครับคลิปแบบนี้ในครั้งหน้าคงจะต้องเปลี่ยนชื่อคลิปเป็นประตูจ่าพี่ลากรครับแคสเปอร์ชมัยพรโดนเตะอด คนอะไรจะซวยขนาดนี้ครับนี่ก็วิ่งชนตะข่ายอีกแล้วครับประตูเห็นกองหลังได้บอลแล้วก็ขึ้นหน้าไงไม่ได้หันหลังมานะครับแน่ไอความเสียดายนะครับบอลหยุด ทันด้วยเตะอัดประตู <laughs> ขออนุญาตขำทีหนึ่ง <laughs> ลูกต่อมาแคปชั่นเขาว่ามีเพื่อนเมื่อพร้อมครับเมื่อคาเซมิโร่ส่งคืนดาบิดเดเคอาร์เพึ่งลุกขึ้นมาโอ้โหลอดขาเข้าไปเฉยเลยครับเพื่อนยังไม่พร้อมเลยโอ้ยลาก่อนแคปชั่นลูกนี้ลูกบ่งทรงพลังเกิดอะไรขึ้นกับคนพังประตูคิมมิกครับ มีง้างเบ่งพลังก่อนโขกบอลแรงๆเข้าประตูไปด้วยนะครับทีมงานล่าตัวอ่อน ลูกยิงจากโยชัวคิมมิกนะครับแม่ถ้ามงธรรมดาเนี่ยมันจะเบาๆนะฮะต้องเก่งน้ำหนักเก่งหน้าท้องแล้วเอี้ยวเตียวโขกตูมเข้าไปโอ้ประตูสีเสื้อกับคิมมิกเลยแคปชั่นไปหมดแล้วแบบนี้ต้องโดนไฟช็อตเกิดอะไรขึ้นกับประตูอีกแล้วนั่นไงว่าแล้วใครเอาตะข่ายมาขวางเนี่ยผมเคยซ้อมกับบ้านโคกอีแหลงเล่นบอลแบบไม่มีตะข่ายแบบนี้ผมไม่ชินไม่เอา ถ้าคนยิงไม่เข้ายิงกี่ครั้งมันก็ไม่เข้าแล้วครับชนเสากระเด้งกระดอนไปมา880องศาแล้วเตะอัดอีกทีหนึ่งยังไงก็ไม่เข้าครับ1 2 3 4เปล่าผมนับเวลาเฉยๆครับผมไม่ได้นับความเด้งโอ้โห เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแบ็กส่งคืนประตูแบบนี้ก็วืดสิครับประตูเท้าเป็นรูโอ้โหจุกรู เตะว้าว <laughs> own goal อีกแล้วครับแบ็กจริงๆแบบนี้น่าจะให้เป็น own goal ของประตูมากกว่านะครับโทษฐานที่ไม่รับบอลนี่ไง ลูกต่อมาจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเบนซิม่า physical 99 ครับโอ้โหกระเด็นไปหนึ่งแล้วครับแล้วเตะอะไรตุ้ม ยิงใส่คานคานแทบหลุด ดูครับดูความชนรุนแรงของเบนซิม่าครับตุ้ม เหมือนมอไซค์มาชนกับรถ10 ล้อครับ <laughs> โอ้ยยอมพี่เบนครับบางลูกก็หาบางลูกก็เหลือเชื่อครับเสื้อสีฟ้ากับเสื้อสีส้มนั้นทีมเดียวกันนะครับนี่เราเองเพื่อนเสร็จเมสซี่เลยครับไปวิ่งชนกันเองครับกองหลังกับประตูอีกคนนึงก็วิ่งตามบอลดักทางไม่ให้เมสซี่ถึงบอลครับอีกคนนึงก็จะออกมาวิ่งตัดบอลโอ้โหตุ้มชนกันกลางม้าลายครับบอกแล้วให้รอไฟเขียวเสร็จเมสซี่เลย ดูจังหวะประตูเวอร์กันมาเยอะแล้วมาดูจังหวะเซฟเหนือของประตูบ้างครับดูนี่ไง ยกมือขึ้นมาทันยกอีกทีหนึ่งอ้าว ดูลูกแรกครับนี่ไง เป็นยังไงแล้วนี่อีกทีหนึ่งทั้งซ้ายทั้งขวาเลย อ๋อเหลือจะเชื่อครับนี่ซุปเปอร์ควัก super double ควักเลยครับ ช็อตต่อมาครับมีคนล้มบอลคืออะไรครับประตู <laughs> ท่าดีทีเหลวเมื่อกี้ยังชมประตูอยู่เลยช็อตนี้ออกมาเหมือนท่ากบเลยครับทุกคนดูทีหนึ่งครับท่าเซฟมันท่ากบเหมือนกบกระโดดล่อนลมอ่ะ <laughs> แล้วบอลปีนเข้าประตูไปใครเคยเห็นจังหวะนี้บ้างครับบอลกระดอนเสาธง <laughs> ยังไม่ออกนะจ๊ะ <laughs> เสร็จเลยแล้วตีลังกาโดยโทมัสมุลเลอร์ครับโอ้โห ฝั่งนู้นมี12คนครับเสาธงเป็นผู้เล่นคนที่12เขาว่าอย่างนั้นลูกต่อมาปีเตอร์เช็คไม่ใช่ครับปีเตอร์ชักครับนี่ฮะซุปเปอร์ควักออกมาครับแล้วยังไงเกิดอะไรขึ้นโดนซ้ำสิครับพี่ควักมาแบบนี้ทำไมไม่ควักออกหลังไปล่ะครับลูกต่อมาเอาจริงๆผมดูไม่ออกครับว่าใครเป็นคนทำเข้าประตูครับเสื้อขาวที่เปิดเข้ามาหรือเสื้อน้ำเงินที่พักอกเข้าประตูนะ แต่มันไม่ได้ขึ้นว่าเป็น own goal นะครับน่าจะเป็นเสื้อน้ำเงินนี่แหละครับเป็นคนทำประตูเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วส่งคืนหลังแบบนี้ก็วืดสิครับพี่รออะไรล่ะครับ <laughs> ลมล้วนๆไม่มีบอลผสมอ๋อลมพัดบอลนี่เองนี่บอลหรือลูกโป่งครับเนี่ยทำไมพี่เตะว่าวอีกแล้วครับพี่ปื๊บ สนามมันไม่ได้มาตรฐานหรือไม่ก็บอลไม่กลมครับ <laughs> ประตูไม่ผิด ลูกต่อมาคูโบะทำประตูนาทีที่ 90+3 แบบนี้ประตูไม่อยู่เพราะว่าประตูขึ้นไปลุ้นทำประตูจากลูกเตะมุมประตูก็จะมุ่งทำประตูแต่ประตูทิ้งประตูทำให้ประตูโดนยิงประตูและประตูขึ้นนำก็ไม่ได้ยิงประตูแถมประตูก็โดนยิงนำประตูด้วยทำให้ประตูโดนด่าด้วยประตูงงจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแมลงสาบดิดิเย่ด็อกบาหกล้มตีลังกาแล้วโดนเสียบโอ้โหบอลกระดอนมา ใส่ส้นเท้าด็อกบาเข้าประตูไปเฉยอีกเลยนู่นหน่อยโอ้โห ดวงดีในดวงร้ายครับ skill พิเศษต่อไปที่จะเพิ่มเข้ามาก็คือ sleeping shot ครับนั่งยิงแบบนี้หรือว่าลูกยิงแบบหลับหลับนั่งหลับนะครับลูกยิงไม่หลับยิงเข้าสามเหลี่ยมการให้เสียงในสนามเป็นสิ่งที่ดีครับปล่อย <laughs> บอลตกพื้นเฉยเลยแล้วโมโหใครวะน่ะอุ้ยหลุดมือครับดูอีกทีหนึ่งครับลูกทรงแบบนี้น่าจะเป็นดาบิดิกาวืด <laughs> ตอง <laughs> บอลมันลื่นหลุดมือ โอ้ยลูกต่อมาครับอีวานซาโมลาโนเป็นผู้ทำประตูจากลูกนี้ครับยิงไม่ได้ต้องกระโดดโขกโอ้กระโดดโขกยอดจ้าครับดูอีกทีหนึ่งครับตอร์ปิโดบกครับบกจริงๆครับ ยอมพี่แกความทุ่มเทเป็นเรื่องที่ดีครับแต่ว่าแบบนี้ไม่ไหวนะครับโอ้โหหลังหักหรือเปล่าก็ไม่รู้ฮะแต่นี่คือเกมครับถ้าไม่ใช่เกมนี้อันตรายมากๆครับยัวชัวคิมมิกนะครับ อ๋อดูอีกทีหนึ่งครับขึ้นแล้วก็โอ้ยหลังลง เจ็บแทนเลย ลูกต่อมาเฟอร์นันโดตอเรสมองแบบเปสเปสกระดอนเสาแล้วกระดอนมาอีกทีแล้วโดนเสาเข้าประตูไปแบบงงๆเข้าซะงั้นเข้าแล้วหรอ <laughs> ลูกซ้ำคุกคิกครับขอบคุณคลิปจากคุณเขียวหวานอำมหิตนะครับ อำมหิตจริงหรือเปล่า เกมแบบนี้ครับจังหวะบอลปิ้นบอลขลุกขลิกบอลหลุดเท้ากองหลังกับกองหน้าสบตาหากันปิ้งปิ้งเป็นเรื่องปกติครับปฏิกิริยาความว่องไวในการเล่นบอลต่อจังหวะต่อไปเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาจะฮาหรือเปล่าไม่รู้ลูกนี้เนาะบางลูกก็ฮาบางลูกก็ไม่ฮาแต่พาเพื่อนเครียดใครอยากดูฮาฮาไปดูบริษัทฮาไม่จำกัด <laughs> จะให้ฮาทุกลูกเป็นไปบ่ได้ดูลูกนี้ครับจังหวะสกัดของกองหลังและบอลย้อยเข้าประตูไป น้ำใจฮะส่งกันเข้ามาก็คัดเลือกที่สุดแล้วนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตที่ประตูอัดเตะอัดกองหลังและบอลกระดอนเข้าประตูไป เอามาให้ดูครับมีทั้งฮาไม่ฮาฮาไม่ฮาฮาไม่ฮาแล้วแต่มุมมองแล้วกันนะครับผมเกมบอลฮะไม่ใช่เกมเล่นตลกครับจะฮาทุกลูกเป็นไปบ่ได้แต่ก็น้ำใจครับส่งกันมาก็รวบรวมคัดเลือกนะครับที่สุดแล้วที่จะมีในเกมนี้ที่เกิดขึ้นได้จังหวะต่างๆนะครับผม EP ต่อไปก็กลับมาเป็นลูก ยิงสวยๆเหนือๆเหมือนเดิมนะครับขอบคุณคลิป
Seen a lot of change,
จากทุกๆท่านที่รวบรวมส่งกันเข้ามานะครับมีท่าน
been through a lot of pain.
ใดอยากจะส่งเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะฮาๆหรือว่าลูกยิงเหนือๆสวยๆนะครับสามารถส่งกันได้ที่ลิงก์
Some things are not the same as they were a year ago.
ใต้คลิปนะครับลิงก์ใต้คลิปนะครับลิงก์ใต้
But all will be okay.
คลิปนะครับถ้าอยาก
I move on each and every day.
ส่งนะครับผมแล้วเจอกัน EP ต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
The past is where it stays, way back a year ago.
สวัสดีครับ
I've changed for the better this time. I thought I would.